สวัสดีครับ ไฟไคมีเดียโปรดักชั่นร่วมกับสโมสร มหาวิทยาลัยปทุมธานีครับขอนำท่านผู้ชมมาชมการถ่ายทอดสดฟุตบอลไทยลีกสามครับหรือปุ๋ยรุ่งอรุณลีกครับฤดูกาล สองพันยี่สิบสามถึงสองพันยี่สิบสี่ ครับ วันนี้ไปกันที่สนามราชคามสปอร์ตคลับครับ มหาวิทยาลัยปทุมธานี เอฟ ซี ครับเปิดบ้านต้อนรับการเยือนของทัพหลวงยูไนเต็ดครับ ผู้มาเยือนเขี่ยลูกเริ่มเล่นก่อนครับตรงนี้ครับ พุทธไสครับ เปิดเข้ามาเสาไกลถึงไหมเอาบอลลงกันณัฐวุฒิขวาเลยยิงแล้วบอลอยู่ไหนเรียบร้อยเลยครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ โอ้โหนาทีที่เจ็ดครับตรงนี้ครับ มา ณัฐวุฒิสุขอลาครับส่งให้ทาง เจ้าบ้านนำไปแล้วครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ แต่ผมเปิดเข้ามาครับบอลเลยมาถึงณัฐวุฒิครับแล้วเอาบอลลงแล้ว หวดขวาตรงนี้โอ้โหผ่านมาหมดเลยครับตรงนั้นเนี่ย ผ่านมือทางณัฐนันท์ตันติกุลเข้าไปครับโอ้โหเอาไม่อยู่ครับตรงนี้หนึ่งศูนย์ครับนำไปแล้วครับ ธนภูมิเล็งแล้วครับซ้าย คอร์ดเข้ามาเสาไกลเจ้าเล่นขึ้นแล้วโอ้โหไม่ได้ครับบอลหลุดออกไปครับที่อดิศักดิ์ลองคอร์ดเข้าไปข้างในตรงนี้นะธนภูมิโมก่อนพุทธไสเอาบอลลงขวามีเลือกยิงเองแล้วบอล ออกหลังครับ โชคชัยจับลั่นแล้วหลุดเลยครับตรงนี้กินเดชอ่ะครับเดียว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 ขวาเลยยิงตรงนี้หูเอาอยู่แล้ววิ่งมาซ้ำอีกทีนึงเอาไปแย่งกันตรงนี้เขาทางอิลิคุมิได้ไหมโอ้โหมาจากเส้นเลยครับอีกทีนึงบอลตรงนี้ไปชาร์จผู้สาวตูฟาวซะแล้วครับ ตัดมาอีกทีเป็นบอลของ บัณฑิตทะลุมาณัฐวุฒิหลุดอีกแล้วครับขวาตรงนี้เสาแรกแล้วบอลลอดขาโอ้โหไม่ได้อีกทางสุรพจน์ทะลุช่องมาทันหรือเปล่าครับมา อ่าลูกนี้เอาไปขโมยกลับมาได้ครับอ่าครับสุรวัฒน์ ยังไงครับเปิดเข้ามาแล้วเคนตะทันไหมลูกนี้ไม่ทันครับ นเรศทะลุช่องมาเก็บได้ด้วยครับอ่าครับลูกนี้สุรพจน์ไหลมาเคนตะลูกนี้สายยัดมาเลยครับโอ้โหมาติดเซฟอีกทีหนึ่งบอลตกพื้นลูกนี้ล่วงมาแล้ว ณัฐวุฒิสายเปิดมาที่อิลิกุมิเก็บไม่ดูยังอยู่ครับล็อกอีกทีหนึ่งโอ้โหแล้วซ้ายจิ้มมาโอ้โหไม่ได้ครับเตะมุมครับตรงนี้โดนวรพลดักได้ครับแล้ว เจอบีบคืนครับวรพลตรงนี้สไลด์โอ้โห บอลออกไปครับ แล้วก็จบครึ่งแรกครับ ธนภูมิ เปิดเข้ามาแล้วบอลโดนโขกทีมก่อนไม่พ้นอันตรายปาดมายิงอีกทีนึงติดครับ บอลถึงเคนตะ เคนตะครับ เปิดเข้ามาลูกนี้เอาบอลลงแล้วณรงค์ฤทธิ์แล้วมาพุทธไสเรียบร้อยครับโอ้โห ตีเสมอได้หนึ่งหนึ่งครับตรงนี้ครับพุทธไสครับโอ้โห ตีเสมอให้กับทาง ผู้มาเยือนได้สำเร็จเป็นหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับโอ้โห มาดูครับบอลยาวๆของทางณัฐนันท์ครับตรงนี้ บอลทะลุมาครับเข้าขวาครับ เปิดเข้ามาครับเคนตาครับแล้วนงฤทธิ์หม่งตั้งกลับมาครับ ก็ทีเดียวแล้ว มาครับณัฐวุฒิ ทะลุขึ้นมาอาครับอิลิกคุมิหลุดเข้ามาแล้วไหลมาถึงณัฐวุฒิแล้วขวาแปะโอ้โหเบาครับ ให้สัญญาณเพื่อนแล้วครับบัณฑิต วางเข้ามาลูกนี้บอลมาถึงณัฐวุฒิพักขวาแล้วกดลูกนี้มา ทางพานุพงศ์พานุพงศ์เลงข้างในบรรจงเข้ามาแล้วบอลลูกนี้เป็นแฮนด์บอลจุดโทษเลยครับโอ้โห ใบเหลืองครับตรงนี้ครับโชคชัยครับ เดี๋ยวมาดูครับ เปิดเข้ามาครับ อ่า โอ้โหลูกนี้โดนโทษมาเป็นใบเหลืองเท่านั้นครับจะไม่เป็นใบแดงครับ จุดโทษครับบัณฑิต ยิงเอ้าโอ้โหไม่ได้ โอ้โห เตะมุมครับบัณฑิต เปิดมาบอลได้อยู่ไหนอะเรียบร้อยครับโอ้โหสองหนึ่งครับเป็นกิติเดชครับ โอ้โหนาทีเจ็ดสิบเจ็ดครับ โอ้โหอาครับ ขึ้นนำอีกครั้งนะครับม.ปทุม โอ้โห ดูครับ เปิดเตะมุมเข้ามาครับ บัณฑิตครับ เปิดเข้ามาแล้ว โอ้โหคนประกบไม่มีครับยืนแปรคนเดียวโล่งๆครับอาครับสองหนึ่งครับ นี่ครับ โอ้ หมดสิทธิ์ครับณัฐนันท์ สีวาครับ เคนตะ ลองยิงไกลเลยครับโอ้โหทุบมาก่อนครับมาครับ มา อีกทีหนึ่งครับณรงค์ฤทธิ์ซ้ายบอลอยู่ไหนก็ปัดโอ้โห บอลของทางบัณฑิตขึ้นมาบ้างครับตรงนี้บอลหลุดมาอ่ะครับลูกนี้โอ้โหยังช่วยกันสกัดกันได้ครับหลุดเลยครับตรงนี้ในเขตโทษปาดโอ้โห จะให้ทางอนุรักษ์ครับแต่อนุรักษ์ดึงลงมาครับ เปิดติดบล็อกครับตรงนี้ ต่างเตะครับ แล้วก็ จบเกมครับเป็นนั้นว่าทาง มหาลัยปทุมธานีทำได้ครับเอาชนะทัพหลวงยูไนเต็ดด้วยสกอร์สองประตูต่อหนึ่งครับ